ข้อนี้นะครับบอกว่าโลหะชนิดหนึ่งนะถูกเหนี่ยวนำด้วยสนามแม่เหล็กจากภายนอกใช่ไหม เกิดการซึ่งไอสนามแม่เหล็กเนี่ยเกิดจากการผ่านกระแสไฟฟ้าลงไปในขดลวดโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือการที่มันเกิดใช่ไหมแรงแม่เหล็กหรือว่าอิทธิพลทางแม่เหล็กจากการที่มันมีปรากฏการณ์วิ่งของไฟฟ้าผ่านในขดลวด อันนี้มันคือ H นะครับนะทีนี้ในขดลวดตรงนี้เอาใหม่ก็คือ ไฟฟ้ากระแสไฟฟ้า 20 แอมแปร์เดี๋ยวผมขยายให้หน่อยแล้วกันนะฮะ 20 แอมแปร์นะครับแล้วก็ขดลวดพันรอบแท่งโลหะจำนวน 450 รอบนะฮะได้เลยนะครับแล้วก็ความยาว 8 เซนก็คือค่า L เล็กนะฮะอันนี้ถ้าเกิดใครกลับไปดูเนี่ยจะรู้ว่ามันเป็นสูตรที่แบบว่าของ H อะว่ามันเกิดขึ้นมาจากการที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดนะครับ แล้วก็ทำให้แต่ทีนี้มันไปเหนี่ยวนำวัสดุด้วยใช่ไหมมันทำให้เกิดความหนาแน่นเส้นแรงแม่เหล็กภายในวัสดุเห็นไหมฮะมันเกิดการเหนี่ยวนำภายในวัสดุเนี่ย 0.1419 นะครับทีนี้ถ้าเกิดใครอาจจะยังงงๆชื่อมันยาวนะฮะให้ดูหน่วยก่อนหน่วยมันจะบอกคุณอย่างเทสลาเนี่ยมันคือหน่วยของสิ่งที่เรียกว่า B นะครับนะลองกลับไปดูนิดนึงนะครับ B หน่วยเป็นเทสลาเห็นไหมครับนะเทสลาอยู่นี่นะครับ H เนี่ยหน่วยมันเป็นแอมแปร์ per meter นะครับเพราะฉะนั้นลองดูหน่วยช่วยประกอบการแปลผลแปล โจทย์ของคุณด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยคือค่า B นะครับ แล้วก็อ่ะจงคำนวณหาความสามารถในการซึมซับนะฮะเขาบอกแล้วว่ามันคือ permeability นะครับหรือว่า mu ค่า mu โอเคนะครับ ทีนี้โจทย์เนี่ยบอกว่านะครับมี H พูดง่ายๆนะเพราะว่ามันมีกระแสผ่านขดลวดนะฮะ บอก B มาด้วยนะฮะเพราะนั้นเราอยากจะหามิวนะเราต้องกลับไปดูสูตรนะฮะมิเกี้นะฮะไม่ใช่มิเกี้หรอกเนาะหน้าที่แล้วครั้งที่แล้วว่าเอ๊ะมันมีสูตรอะไรนะ ที่มันมี H แล้วก็มี B แล้วก็มีมิวนะฮะ บึ้มบึ้มบึ้มตรงนี้เองนะครับ B เท่ากับมิว H นะครับเพราะนั้นตรงนี้นะครับอย่างข้อนี้ก็จะคล้ายๆกันก็คือโจทย์มันจะไม่ยากนะครับถ้าเกิดเราสามารถที่จะแปลโจทย์ได้จริงๆแล้วมันไม่ได้ซับซ้อนเพราะว่าไม่รู้จะออกอะไรนะครับนะเพราะนั้นข้อหนึ่งอ่ะนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือการหา สิ่งที่เรียกว่ามิวใช่ไหมครับโดยที่เราจะใช้สูตรก็คือ B เท่ากับ มิว H โอเคนะครับเพราะนั้น ถ้าได้แบบนี้เขาเรียกว่ามีชัยไปเกิน 70% นะครับ B เขาบอกมาแล้วมิวเขาให้เราหาแล้ว H คืออะไรเพราะนั้นเราต้องบอกกันด้วยว่าหา H นะครับโดยที่ถ้าเรากลับไปดูหน้าเมื่อกี้นะครับมันก็จะมีอีกสูตรหนึ่งที่อยู่ข้างบนว่า H เนี่ยนะฮะมันจะเท่ากับการ ไหลของกระแสผ่านขดลวดโดยที่สูตรมันคือ NI ส่วนด้วย L นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่าเราสามารถที่จะ หาค่าเนี่ยนะครับเอาค่า h เนี่ยไปแทนในนี้ได้ เป็นอันจบนะครับเพราะนั้นผมก็จะบอกว่างั้นเอาค่ามิวนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราหานะครับ เท่ากับ b ใช่ไหมครับแล้วคูณด้วย L นะฮะหารด้วย n หารด้วย i นะครับ ย้ายข้างธรรมดาเนาะนะครับแล้วก็เท่ากับนะครับ เท่ากับก็คือแทนค่านะครับ b คือ 0.1419 1419 นะครับหน่วยเป็นเทสลานะครับ แล้ว L นะครับ L คือความยาวของขดลวดไม่ใช่ความยาวของลวดนะฮะความยาวของขดลวดนะครับก็คือขดมาแล้วเนี่ย สรุปแล้วยาวเท่าไหร่นะครับนะ8เซนนะครับเพราะนั้นก็คือ8คูณด้วย10กำลังลบ2นะครับหน่วยจะเป็นเมตรนะอันนี้ผมใช้หน่วยเป็น SI เหมือนเดิมนะครับ นะครับต่อมาหารด้วยนะครับจำนวน n ก็คือ450รอบนะครับ หน่วยเป็น คืออันนี้ก็คือรอบนี้ก็คือไม่ได้คิดอะไรนะก็แค่บอกเฉยว่ามันคือรอบแต่จริงๆแล้วรอบเนี่ยคือไม่มีหน่วยก็แค่เป็นเลข450ธรรมดานะครับ แล้วก็20แอมแปร์นะครับ คือกระแส นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดค่ามาได้เลยนะครับก็คือคุณจะได้ว่ามิวเนี่ยนะฮะ มันเท่ากับ 1.261 คูณด้วย10กำลังลบ6นะครับ แล้วก็หน่วยเนี่ยนะฮะมันก็คือเทสลาก็ดูตามข้างบนเลยนะฮะไม่เอารอบก็เทสลาเมตรต่อด้วยแอมแปร์เอาตัวสำคัญสำคัญมาบอกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะฮะก็สามารถบอกได้ว่า สบายมากนะครับแต่ต้องแปลโจทย์ให้ออกก่อนเนอะว่าโจทย์ต้องการหาอะไรแล้วก็คุณสามารถที่จะไปเลือกสมการที่ถูกต้องว่างั้นเถอะนะครับ อุ้ยไม่ใช่นี่อะไรเนี่ย อ่ะ เขียนใหม่ก็ได้ไหม ข้อ1ผ่านไป นะครับมาดูข้อ2กันนะครับ ข้อ2บอกว่านะครับหาความไว ต่อสภาพแม่เหล็กนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า susceptibility นะครับหรือว่าค่า chi m โอเคนะครับเพราะนั้นเรามาดูกัน ผมลืมไปอันนี้คือข้อ1ต่อมาข้อ2นะฮะ หานะฮะ ไค m โอเคนะครับ ทีนี้เราต้องกลับไปดูหน่อยว่ามันมีสูตรอะไรบ้างที่เราสามารถหยิบยกมาได้นะถ้าเกิดเราจะหาไค m นะครับ กลับไปดูหน่อย ข้างบนไม่มีใช้ไม่ได้นะฮะข้างบนนี่ยังไม่มีไคนะฮะไคนี่มันเริ่มโผล่มาสักประมาณแถวๆนี้ถูกไหมฮะแถวๆนี้ สูตรนี้นะครับก็โอเคแต่ว่า m เราไม่รู้อะนะฮะ อยากจะบอกว่า m มันถามทีหลังด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นลงมาอีกนิดนึงจะดีมากนะครับก็คืออีกนิดเดียวนิดเดียว ดูอันนี้เข้าท่ามากนะครับถามว่าเข้าท่าเพราะว่านะครับค่า mu r มันมาจาก mu ส่วนด้วย mu 0นะครับค่า mu ก็คือ permeability ที่หาไปเมื่อกี้ แล้วก็พอดี mu 0เนี่ยนะฮะก็คือมันเป็นค่าคงที่นะซึ่ง assume ว่าเราสามารถหาได้ในโจทย์ก็ควรจะบอกนะครับนะพอดีโจทย์ข้อนี้ไม่ได้บอกไม่เป็นไรแต่ว่าในข้อสอบอะไรเงี้ยค่าคงที่พวกนี้มันควรจะบอกมาให้นะครับหรือถ้าไม่บอกจริงๆเราก็เสิร์ชหาได้มันเป็นค่าคงที่นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าสูตรนี้โอเคนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะหยิบยกสูตรนี้มาใช้นะครับเอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่นี่โอเคนะครับ โดยการที่บอกว่าค่ามิวนะฮะก็คือจริงๆมันคือมิว r นะฮะแต่ว่ามิว r เนี่ยมันเท่ากับมิวส่วนด้วยมิวศูนย์ นะมันคือมิว r ก็คือ สัดส่วนของกันและกันเนี่ยนะครับเท่ากับ1บวกด้วยไข่ m นะครับ m ด้วย แวบ แวบ โอเคนะครับทีนี้มีข้อมูลอะไรที่เรารู้แล้วบ้างนะฮะผมบอกว่า ไอ้มิวเนี่ยนะฮะก็คือ จากข้อ1ป่ะนะฮะ อันนี้เพราะนั้นอันนี้รู้แล้ว สบายมากนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยนะฮะบอกไว้เลยก็ได้ว่ามันคือ4พายนะคูณ10กำลังลบ7นะครับมันเป็นค่าคงที่ อยู่ตรงนี้ นะครับ จบแล้วนะฮะเพราะนั้นเราก็สามารถหาได้แล้วครับข้อนี้นะฮะเพราะนั้นเห็นไหมบอกแล้วว่า ถ้าเกิดคุณจับประเด็นถูกหมายถึงว่า คือพูดง่ายคือแปลตัวแปรไม่ออกว่าตกลงเขาถามปริมาณอะไรเนี่ยจริงๆแล้วกลับไปดูเนี่ยไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับนะก็เพราะว่าจริงเราก็คงไม่ได้กะจะฆ่าพวกคุณด้วยฟิสิกส์นะฮะนี่มันวิชา material นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกว่า ไค m นะครับ ก็คือค่ามิวข้างบนนะฮะก็คือหาเมื่อกี้เนาะ 1.261 นะครับคูณด้วย10กำลังลบ6นะฮะหน่วยก็คือเขียนให้มันชัดเจนเทสลา เมตร per แอมแปร์นะครับ โอเคนะครับแล้วก็หารด้วย ข้างล่างนะครับก็คือ4พาย คูณด้วย10กำลังลบ7นะครับหน่วยก็จะเหมือนกัน เทสลาเมตร per แอมแปร์นะครับ แล้วลบ1เข้าไปนะฮะ โอเคนะครับเราก็จะได้คำตอบออกมาว่าค่า m นี้มันเท่ากับ 3.737 คูณ10กำลังลบ3นะครับไม่มีหน่วยนะครับเพราะว่าหน่วยมันตัดทิ้งหมดแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหเป็นไงล่ะข้อนี้สุดยอดจริงๆเลยนะฮะอย่าให้หลุดรอดไปนะครับ โอเค ผ่านไปแล้วนะครับต่อมานะครับ ข้อ3ว่าไงเอ่ยนะครับ ข้อ3บอกว่าให้หาสภาพแม่เหล็กหรือ magnetization นะฮะหรือค่า m เพราะฉะนั้นข้อ3เนี่ยหา m นะครับ ข้อ3หา m โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะหา m เราก็ต้องกลับไปดูว่าเอ๊ะแล้ว m เนี่ยมันโผล่มาตอนไหนนะข้างบนเนาะยังไม่โผล่เนาะข้างบนปุ๊บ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  m เนี่ยมันเริ่มโผล่มาประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ แล้วก็สูตรของ m เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรให้เราใช้เยอะเนาะนะฮะไปมามันจะเหลือสูตรนี้สูตรเดียว นะครับก็แค่นั้นนะฮะข้างล่างลองดูไม่มีนะก็ใช้ได้สูตรเดียวนะครับเพราะนั้นก็หยิบยกขึ้นมาใช้นะครับคุณจะได้ว่า m เท่ากับนะฮะ chi m คูณด้วย h นะครับนะเพราะนั้น m กับ h เนี่ยมันเหมือนกันคล้ายๆกันนะฮะมันเขาเรียกว่าหน่วยเดียวกันด้วยซ้ำนะมันต่างกันที่ factor ของ chi เท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็ ตึ๊บตรงนี้นะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เรามีก็คือเราบอกว่าเราหามาแล้วเนาะ ข้อ2เนี่ยเราจะได้ค่านี้ออกมา ใช่ไหมฮะ ส่วนค่า h เนี่ยนะจริงๆเราหาได้เนาะแต่ว่าผมไม่ได้หามาให้จากข้อ1แต่ว่าเราก็เขียนใหม่ได้ว่า h เนี่ยนะฮะมันจะเท่ากับ ni ส่วนด้วย l นะเขียนใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ นะมีสมมติถ้าเกิดข้อ1คุณคิดค่า h มาแล้วเรียบร้อยก็ใช้ได้เลยเนาะแต่อันนี้ก็เผื่อไม่ได้คิดมาแบบนี้ก็เอา h มาเอามาแทนค่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่า m เนี่ยนะครับ m นะฮะ เท่ากับนะครับ chi m ใช่ไหมฮะ ni นะฮะแล้วก็ส่วน l โอเคเพราะนั้นเราลองแทนค่ากันดูนะครับ ค่า chi m ก็คือ 3.737 คูณด้วย 10กำลังลบ3นะครับไม่มีหน่วยนะครับอย่าลืมไม่ใช่ไม่อย่าลืมหรอกก็บอกเฉยๆว่าไม่มีหน่วยนะครับ ค่า n ก็คือจำนวนรอบนะฮะของขดลวดนะครับเมื่อกี้บอกแล้วว่า450รอบ ต่อมาค่า I นะครับก็20แอมแปร์นะครับ เอ๊ะนะฮะแล้วก็หารด้วย เอ้ยผิดสี หารด้วยนะครับค่า L ก็คือ8เซนนะครับ8เซนก็คือ8คูณด้วย10กำลังลบ2นะฮะหน่วยขอเป็นเมตรดีกว่า โอเคนะครับก็คิดออกมาธรรมดาธรรมดานะฮะจะได้ M คือ 420.43 นะครับแอมแปร์ per meter นะครับเป็นไงล่ะครับข้อนี้สบายมากๆเลยใช่ไหมฮะ เห็นไหมครับว่าอย่าให้หลุดมือคุณไปได้ นะฮะ จงกระชากมันมาเก็บไว้นะครับ โอเคประมาณนี้